ทนายขยะเหรอครับ อันนี้มันไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันเป็นคำด่าจากความรู้สึกเนาะ ทีนี้ถ้ามันไปบังเอิญว่ากระทบหรือพาดพิงไปโดนใครเข้าแล้วรู้สึกร้อนตัว อยากจะฟ้อง อยากจะดำเนินคดีกับผม ก็เชิญ ที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตรู้กฎหมายอยู่อ่านข้อกฎหมายเป็นครับผม ถ้าเรื่องสำนวนให้อะตอมพูด
ถ้าเรื่องสำนวนเนี่ยผมก็ยังติดค้างอยู่ในใจอยู่หลายประเด็น ยกตัวอย่างเลยอ้าวสามประเด็นนะที่ติดค้างอยู่ในใจว่าเพื่อนของเราเนี่ยตกลงเดินไปฉี่ท้ายเรือหรือเปล่าสองเนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยตกเรือข้างหน้าหรือตกเรือข้างหลัง สามเนี่ยผู้ต้องสงสัยที่คนตำรวจว่าเนี่ย เขาทำอะไรบ้าง ใครอยู่ตรงไหนใครทำอะไรบ้างที่บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย มีเรื่องราวยังไงบ้างอันนี้เรายังไม่รู้เลยครับคือต้องบอกว่าตอนนี้คงจะไม่ทันเรื่องของตำรวจแล้วตอนนี้ส่งสำนวนไปอัยการแล้ว เราก็ฝากความหวังไว้ที่อัยการนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่า อยากได้รับความเมตตาจากอัยการทุกคนที่รับผิดชอบเรื่องของเพื่อนเรา นะครับก็ขอให้ เอ่อเขาหาหลักฐานมาเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดว่าเขาอยากได้หลักฐานเพิ่มเติมถ้ายังไม่เพียงพอนะก็อยากให้เอาหลักฐานมาเพิ่มเติมจากทุกทางนะครับส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ นะครับแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่า คนที่ อยู่บนเรือห้าคนพูดตรงหรือเปล่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากคนอื่นเลยมันออกมาจากพวกคุณที่สอบสวนทั้งสิ้น แล้วคุณก็มายอมรับว่าพูดไม่ตรงนั่นนู่นนั่นนี่ทั้งสิ้น มันทำให้เราในฐานะเพื่อนเรายิ่งเอ๊ะ ทีนี้เนี่ยจากไม่ตามไม่ตามแล้วยิ่งอยากรู้เลยเพราะว่าเมื่อวานน่ะคิดว่าจะสรุปทุกอย่างละที่เรารอมาตลอดเกือบสองเดือนน่ะน่าจะสรุปทุกอย่างแล้วแต่ว่า เรางงกันเลยงงกันมากว่าอ้าวตกลงมันคืออะไรวะยังไม่เข้าใจครับก็รอรอรอฟังจากอัยการอีกทีหนึ่งครับมีความหวังครับมีความหวังคิดว่า คิดว่า <laughs> คิดว่า อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ภาวนาตลอดเลยนะตอนที่เราบวชเนี่ยเราก็ภาวนาตลอดขอให้ความจริงมันกระจ่าง ขอให้ ขอให้ ดวงวิญญาณของเขาเนี่ยดลจิตดลใจให้กับคนที่รับผิดชอบเนี่ย ได้ ได้ รับรู้ถึงความถูกต้องนะครับที่เขาจะมาถ่ายทอดให้กับประชาชนได้รับทราบครับ
ก็ถือว่ามันมีพยานบุคคลแค่ห้าคนบนเรือเนาะ แล้วก็พยานหลักฐานมันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ที่แบบการแถลงปิดคดีของตำรวจเองก็ไม่ได้ตอบข้อสงสัย ให้กับประชาชนสักเท่าไหร่
ปิดสำนวน
นะครับ ปิดสำนวนคดีนะโอเค
อ่า
ทีนี้ <coughs> เอ่อเราเรารู้สึกยังไงกับตรงนี้ก็คือเราถอดใจแล้วแหละในเรื่องการทำงานของตำรวจคงไปหวังพึ่งอะไรไม่ได้นะครับผมก็อย่างที่อะตอมบอกว่าเดี๋ยวอัยการท่านก็คงจะ มีดุลพินิจว่ายังไงดีอาจจะส่งกลับมาให้ทำคดีใหม่อีกรอบนึงหรือว่าสืบสอบสวนเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีพอถึงชั้นศาลเราก็คงพูดอะไรมากไม่ได้แล้วเรื่องของคนบนเรือผมรู้สึกยังไงเหรอก็อยากให้คดีนี้มันเป็นคดีที่ เป็นบรรทัดฐานเป็นตัวอย่างให้กับคดีต่อไปนะครับการเสียชีวิตของคุณแตงโมควรจะมีคุณค่ามีประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากเลยในเรื่องของการปฏิรูประบบของ ระบบความยุติธรรมของเรานะครับกระบวนการยุติธรรมของของบ้านเราการสืบสวนสอบสวนมันโปร่งใสยังไงนะครับควรจะมีหน่วยงานข้างนอกหน่วยงานอิสระที่สามารถ เข้าไปแทรกแซงได้ไหมนะครับเพื่อเป็นการคานอำนาจกันไม่ให้ตำรวจมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนแต่เพียงผู้เดียว นะครับอันนี้มันเกี่ยวข้องกับความไว้ใจความมั่นใจของคนในประเทศด้วยถึงทนายคนไหน ทนายรณรงค์ใช่ไหม
ทนายแม้เสียงสูง
อ่า ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมไม่ได้โพสต์ถึงใครเพื่อเป็นการแบบว่า ทำร้ายเขานะครับผมวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ใน ส่วนที่มีเกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะพึงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคดีอาญาอะไรต่างๆเป็นสิทธิ์ของประชาชนคนไทยอยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามันไปบังเอิญว่ากระทบหรือพาดพิงไปโดนใครเข้าแล้วรู้สึกร้อนตัวนะครับผมรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนกับเรื่องนี้ขึ้นมาอยากจะฟ้องอยากจะดำเนินคดีกับผม ก็เชิญอ่ะผมทราบแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเขาประกาศลั่นเลยนะเพราะว่าคนนี้ทำอะไรใหญ่โต นะครับเขาก็แบบว่า จะเดินทางไป เรียกนักข่าวไปนะมีการนัดนักข่าวด้วยนะเพื่อที่จะไป เอ่อ ฟ้องหรือว่าแจ้งความดำเนินคดีกับผมผมก็พร้อมจะไปให้การกับตำรวจนะครับอ๋อที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตครับรู้กฎหมายอยู่ นะครับที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตรู้กฎหมายอยู่อ่านข้อกฎหมายเป็นครับผมสิ่งที่ผมโพสต์ไปผมไม่ได้พูดชื่อใคร แล้วก็ไม่มีการใส่ความใครด้วยเป็นการตั้งข้อสงสัย นะครับผมแล้วก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ นะครับเพราะฉะนั้นผมมีกฎหมายที่คุ้มครองผมเหมือนกันอย่าคิดว่าคุณมีกฎหมายที่ปกป้องคุณได้อยู่ฝ่ายเดียวนะ กฎหมายมีไว้คุ้มครองทุกคนโดยเท่าเทียมผมมีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์และไม่ได้พูดชื่อใครนะครับไม่กลัว ก็ถ้าเกิดเขาเป็นทนายอ่ะคิดว่าเขาทนายเก่งแค่ไหน ทนายฝั่งผมฝั่งบ้านผมฝั่งครอบครัวฝั่งเพื่อนๆฝั่ง เขาชอบพูดใช่ไหมที่ว่า อะไรนะอบอุ่นในโซเชียลแต่เดียวดายหน้าบัลลังก์เดี๋ยวรู้กันว่าเดียวดายทุกที่เป็นยังไงไม่ได้ผิด ครับผม เขาจะเดือดเป็นร้อนอะไรของเขาเองก็เป็นเพราะว่าเขาคงจะ วิตกกังวลในการกระทำความประพฤติของตัวเองมากกว่านะครับอันนี้ผมก็ตั้งข้อสงสัยให้แล้วกันนะครับ โอ้ผมมีทั้งเพื่อนมาร่วมหารมาร่วมช่วยค่าทนายคนดำเนินคดี มี เขามีผู้ใหญ่อะไรล่ะผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเขามาผมก็มีของผมเหมือนกัน นะครับผมผมมารู้อยู่แล้วคุณแม่เขาก็ไม่ชอบให้ผมมีเรื่องคดีความอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับคือผมอ่ะจะวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนที่มันมันมีส่วนมีประโยชน์ต่อรูปคดีมีประโยชน์ต่อสาธารณชนมากกว่าถ้าเกิดเป็นการที่ไปต่อล้อถกเถียงด่าว่าอะไรเงี้ยหรือแบบจิกกัดกันกับ เป็นการทะเลาะกันระหว่างบุคคลหรือส่วนตัวเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยโพสต์อะไรไม่ค่อยแสดงความเห็นอะไรเท่าไหร่แต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพูดออกสื่อเลยก็ได้ความรู้สึกส่วนตัวคือหน้าหมั่นไส้เหมือนคนไม่มีมารยาทเหมือนคนที่แบบไม่มีวัฒนธรรมเพราะว่าคุณ มันมีคนเสียชีวิตและเป็นคนเสียชีวิตที่เป็นเพื่อนพวกเรา นะครับพวกเราก็ยังรู้สึกเสียใจกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมอยู่แต่ไม่ว่าจะเป็นการออกทริปไปเที่ยวบนเรือแล้วก็มีการอะไรนะที่ที่เหมือนปาร์ตี้กันบนเรือนะหลังจากเกิดคดีแล้วผมเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดี การเสียชีวิตครั้งนี้เลย ผมยังไม่กล้าไปนั่งเรือเลย ผมยังไม่กล้าล่องเรือผ่าน บริเวณนั้นเลยแต่นี่กล้า นะครับดูเหมือนเขา เป็นคนที่มี ระดับจิตใจที่แตกต่างกับพวกเรา ผมก็ไม่พูดแล้วกันว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าเอาเป็นว่าผมไม่ให้ค่า จะโพสต์อะไรก็เรื่องของมัน สันดานคนไม่เหมือนกันเนาะอืมแตงโมเสียชีวิตไปแล้วนะครับผม
ที่ผ่านมาคือต้องต้องเจอ
สงสารในอดีตเขาในชีวิตเขาแต่ตอนนี้คนตายไปแล้วอ่ะ เขาเขาไปสบายแล้วเราเราไม่อยากจะไปพูดว่าสงสารหรืออะไรเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะต้องมาอยู่รับอะไรตรงนี้แล้ว มีแต่พวกเรา ทุกวันนี้นะครับคนไทยในประเทศทุกคนนะครับที่แบบต้องมา รับรู้กับกระบวนการยุติธรรม กับคนในสังคมที่มันมีความไม่โปร่งใสอ่ะพวกเรานี่แหละที่จะต้องมาแบบต่อสู้กันต่อทุกวันนี้
พี่แตงรู้สึกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติคนตาย
จิตสำนึกมันมาจากการสั่งสอนของพ่อแม่ถ้าเกิดแสดงออกมาแบบไหนก็อย่าให้คนไปว่าถึงพ่อแม่ได้ก็แล้วกัน ระวังนะจ๊ะจะโดนด่าถึงพ่อถึงแม่ <laughs> ผมไม่ได้มาพยายามเคลื่อนไหว ให้มันเกิดอะไรขึ้น ผมออกมาพูดเพราะว่าผมมีความรู้สึกอยากจะวิพากษ์วิจารณ์มันผิดตรงไหนที่ผมอยากจะวิพากษ์วิจารณ์เอ้าคุณจะไปเข้าใจว่าผมพยายามจะเคลื่อนไหวอะไรจะโจมตีคุณเหรอจะให้คุณโดนแบบว่าโดนสังคมเกลียดคุณไม่มีค่าขนาดนั้น นะครับผมแค่รู้สึกแบบ รู้สึก ว่าการที่ คุณหมอที่ผมเคารพคนหนึ่งอ่ะท่านมีเกียรติประวัติที่ดีงามมีการช่วยเหลือคนในประเทศเยอะแยะ ถูกคนต่ำๆอย่างเงี้ยตำหนิมันก็เลยแบบ ผมก็เลยรู้สึกแย่ ทนายขยะเหรอครับอันนี้มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ข้อ เขาเรียกว่ามันมัน มันเป็นคำด่าจากความรู้สึกเนาะ เราก็รู้สึกอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้พาดพิงถึงใครไม่ได้พูดชื่อใครออกมาด้วย นะครับมีความรู้สึก หมดหวังกำลังใจกับคนที่ทำอาชีพนี้แล้วก็มีหน้ามีตาแบบว่าอยู่ในคดีดังๆแค่นั้นเอง ครับผม
พี่อะตอมพร้อม support เพื่อนไหมคะ
ทนายรณรงค์ผมบอกแล้วทนายรณรงค์
ก็ พร้อมครับก็ ก็ต้องบอกว่าเพื่อนได้พูดไปหมดแล้ว มันก็คือสิ่งที่เราอยากจะพูดแหละฮะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้แบบมาหิวแสงหรือว่าหรือว่าใดๆทั้งสิ้นเราพูดถึงหลักข้อเท็จจริงทุกอย่าง นะครับแล้วก็เราไม่ได้ต้องการที่จะต้องไปเที่ยวเรียกนักข่าวว่าวันนี้จะต้องแถลงอะไรไม่ต้องอะไรด้วยซ้ำนี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องเพื่อนผมผมไม่มาแน่นอน อ่าเพราะว่าเราเอาชีวิตไปทำอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
พี่เบิร์ตตอนนี้สุขภาพจิตใจนะดูจากภายนอกก็ร่าเริงแจ่มใสดีดูเหมือนกับแต่เข้าใจแหละภายในคนเราเราเราบอกไม่ได้นะว่าเขารู้สึกยังไงแต่มันไม่ได้มีการพูดคุยลงลึกในความรู้สึกของเขา นะครับแต่ผมเชื่อว่าเบิร์ตจะต้องมีกำลังใจสู้ต่อไปให้ได้เพราะว่าคนที่จากไปแล้วเขาต้องอยากให้คนที่ยังอยู่เนี่ยมีความสุขต้องเชื่อมั่นว่าอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเขายังรับรู้มีญาณรับรู้ได้เนี่ยเขาไม่อยากให้เราเศร้าไม่อยากให้เราทำร้ายตัวเองไม่อยากให้เราจมอยู่กับความทุกข์ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเบิร์ตคิดตรงนี้ได้แล้วเบิร์ตก็กำลังที่จะลุกขึ้นแล้วก็ทำอะไรเพื่อ ให้ชีวิตของเขามีความสุขเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากสนับสนุนคุณเบิร์ตด้วยนะครับคอยดูแลแล้วก็ทำให้คนคนนี้มีความสุขถ้าเกิดคุณรักแตงโมคุณก็ต้องทำให้คนที่แตงโมรักมีความสุข